ตัวอย่าง จงหาค่า x จากสมการ 4 2x ลบ 1 3 เท่ากับ 14 มองรูปนี้แล้วก็คือ อันนี้คือการหาดีเทอร์มิแนนต์ถ้าขีดตรงๆนะครับ ข้อนี้เราก็ใช้การคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ 4 3 บวก 3 อันไม่มีลบเลย แปลว่าเป็นบวกนะครับ แล้วก็ท่องแม่ 4 4 3 ได้ 12 บวก 12 คูณขึ้นลบ 1 2x ลบ เครื่องหมายลบมี 2 อันลบจำนวนคู่ได้บวก 2x คูณ 1 ก็ได้ 2x ก็มีค่าเท่ากับข้างนี้ก็คือ 14 เอาตัวแปรไว้ข้างตัวแปร เอาตัวเลขไว้ข้างตัวเลข 12 เป็นบวกย้ายข้างนี้มาเป็นลบ 12 นะครับ 14 ลบ 12 ข้างนี้ก็เหลือ 2x 14 ลบ 12 เหลือ 2 x กับ 2 คูณกัน 2 คูณย้ายไปหาร x ก็มีค่าเท่ากับ 1